ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเหมือนเดิมครับเซมูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคิวของฟุตบอลทีมชาตินะฮะผมยังไงก็ลุ้นทีมชาติไทยกันต่อไปแล้วกันนะครับในการไปต่อในฟุตบอลโลกนะฮะผมแต่วันนี้ครับเผาหัวสักหน่อยฮะวันศุกร์ผมแอบเหลือบไปดูมันก็มีบอลพอจะน่าสนใจอยู่บ้าง วันนี้หยิบยกมา 5 คู่นะครับผม 3 คู่จากเดอะแชมเปี้ยนชิพและอีก 2 คู่ครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ลาลิก้าลีกของสเปนนะครับผมรอบหัวค่ำครับทุ่มครึ่งฮะบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับ4ทุ่มตรงมี 2 คู่ครับผมคาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์และเซาท์แธมป์ตันเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรห์นะครับผมกระโดดไปรอบดึกเลยครับฟุตบอลฝรั่งเศสครับผมตี 3ตรงลีลเปิดบ้านเจอกับลองนะครับแล้วก็อีก 1 คู่เตะเวลาเดียวกันที่สเปนนะครับกาดิสเปิดบ้านเจอกับกรานาดาฮะและแน่นอนครับเพื่อนๆทุกคนครับผมก็กิจกรรมทายผลสกอร์ผมยังคงมีอยู่เหมือนเดิมครับวันนี้ 3 คู่ชิงเงินหมื่นครับสำหรับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะบริสตอลซิตี้กับเลสเตอร์คาร์ดิฟกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันกับมิดเดิลสโบรห์นะครับทายให้ถูกทั้ง 3 คู่ติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้เรียบร้อยครับผมทายถูกรับไปเลย 10,000 บาทสำหรับครอบครัวของเซบูมบอลเต็งนะครับและ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป 1 คู่รุ่น 200 วันนี้ครับเอาเป็นคู่หัวค่ำสุดเลยนะครับผมบริสตอลซิตี้แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะฮะเชียร์ทีมที่เจ้าของเป็นคนไทยหน่อยละกันเนาะดูซิว่าวันนี้จิ้งจอกจะกลับมาพังงาได้หรือเปล่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่อยากจะพลาดกิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกทุกคนร่วมสนุกได้หมดเลยนะฮะรอดูเพื่อนๆคอมเมนต์กันละกันนะครับแล้วจบจากวันนี้ไปยิงยาวๆเลยนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสยาวๆกันไปถึงวีคหน้าผมทำคลิปทุกวันครับบอลมีเยอะมากๆเดี๋ยวติดตามกันละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับข้อมูลมีอะไรกันบ้างฮะไปฟังกันเลยโดยผมขอไล่เรียงตามเวลาเลยละกันนะครับผมทุ่มครึ่งครับผมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพฮะบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับทางฝั่งบริสตอลเจ้าถิ่นก่อนละกันครับรั้งอยู่ที่ 14 ของตารางครับ 38 นัด 47 คะแนนยิง 42 เสีย 45 ครับประตูได้เสียติดลบ 3 ลูกนะฮะผมขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ที่ว่าแบเบอร์แน่นอนแล้วตอนนี้กลายเป็นอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนแล้วนะครับณปัจจุบันเลสเตอร์ไม่ได้เป็นจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะพวกเขาเนี่ยหล่นมาอยู่ที่ 2 แล้วนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่านะ 37 นัด 82 คะแนนครับยิง 74 เสีย 33 ประตูได้เสียบวกอยู่ 41 ลูกนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มาจากผลงานของเลสเตอร์ในช่วงหลังๆที่สะดุดค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเอาเป็นว่าช่วง ยังไงดีล่ะช่วง 7 นัดหลังสุดละกันของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมถ้า รวมทุกรายการเลยนะ พวกเขาเนี่ยชนะใน 90 นาทีในแค่เกมเดียวครับ คือการบุกไปชนะซันเดอร์แลนด์นะฮะ1-0ครับ นอกนั้นที่เหลือเนี่ยก็มีชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะ เกมหนึ่งนะครับผมในศึกฟุตบอล FA ครับนะฮะที่บุกไปชนะบอร์นมัธได้ ที่เหลือก็เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดนับแค่เฉพาะเกมลีกอย่างเดียวนะ 5 นัดหลังสุดนี่เลสเตอร์ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วแพ้ 3 เกมนะครับทำแต้มหล่นหายไปเยอะมากๆฮะ แต่เอาตรงๆนะ รอบนี้ยังดีหน่อยครับผมมีโอกาสที่จะกู้ตำแหน่งจ่าฝูงกลับขึ้นมาครับ เพราะการเจอกับบริสตอลซิตี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเบานะฮะ อาจจะหนักนิดๆตรงที่บุกไปเยือนเท่านั้นเองครับ เลกแรกที่ King Power Stadium เนี่ยเลสเตอร์ก็ชนะมาได้ก่อน 1-0 นะครับผม ส่วนเกินเจอกันช่วงหลังๆนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยก็นู่นฮะ10 ฤดูกาลที่แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยเพิ่งจะตกชั้นมานะ ซึ่งครั้งนั้นเลสเตอร์ก็ทำได้ดีกว่าอยู่ดีชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนจะไม่มีกองหลังดาวรุ่งนะครับอย่างคาลัมดอยนะครับผมที่ โดนใบแดงไปนะฮะในแมตช์ที่เจอกับเชลซีนะครับซึ่งมันเป็นรายการ FA ครับนะฮะแต่ว่าทาง FA นี่เขาถือว่านับรวมกันหมดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนนะครับลงสนามไม่ได้ ขณะที่ตัวเจ็บอื่นๆครับอย่างเดนิสแพรตนะฮะริคาโดเพเรราครับรวมไปถึงเคสซี่แมคคาเทียนะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ยังยืนยันว่าเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่พร้อมลงสนามเช่นกัน ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็แกนหลักของทีมครับทั้งแผงหลังอย่างยานิกเวสตการ์ดวอลฟาสนะฮะก็ยังลงได้ครับตรงกลางครับทั้งคินันดูบรีฮอลนะฮะแฮร์รี่วิงแล้วก็วินเฟรดเอนดีดีครับพร้อมลงสนามขณะที่เกมรุกแพทสันดาก้านะฮะวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันรวมไปถึงทางด้านของสเตฟฟี่มาวีดีดีนะฮะผมที่ก็ใช้เป็นตัวหลักในฤดูกาลนี้ฮะวันนี้ฟิตปังพร้อมลงสนามนะครับไหนจะตัวอื่นๆครับอย่างมาร์คอัลไบรตันคอนนอร์โคดี้เคเลชิอีเฮนาโชอะไรพวกนี้นะฮะไอตัวเดิมๆที่เคยเล่นอยู่ใน Premier League เนี่ยวันนี้ก็ยังอยู่กันครบครับจริงๆผมว่าเลสเตอร์วันนี้ดูดีเลยนะแหมชมมาซะเยอะขอมาดูทางฝั่งเจ้าถิ่นกันบ้างครับบริสตอลซิตี้นะครับผมวันนี้นะฮะเจ็บแน่ๆครับโรเบิร์ตแอตกินสันนะครับที่ไม่ใช่ดารานะฮะแหมพอพูดชื่อนี้นี่ผมนึกถึงหน้าไอเอ็ดเวิร์ดนะพระเอกหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์เลย อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นมันโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับผม อันนี้โรเบิร์ตแอตกินสันนะฮะคนละคนนะฮะ นะอ่ะนอกจากนี้ครับก็ยังมีทางด้านของซามูเอลเบลนะครับรวมไปถึงทางด้านของแอร์มันเบนารอสนะครับซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันเป็นนักเตะดาวรุ่งทั้งสิ้นครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้กระทบกระเทือนกับบริสตอลซิตี้เลยแม้แต่น้อยนะครับผมแต่ถึงไม่กระทบกระเทือนยังไงก็ตามแต่นะครับผลงานของบริสตอลซิตี้นี่ก็สุนัขไม่รับประทานนะครับ6นัดล่าสุดในทุกรายการชนะ 1 แพ้ 5 นะฮะทั้งนี้ตัวหลักเนี่ยลงสนามได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะตัวที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษครับคือกองหน้าสกอตแลนด์วัย 22 ปีอย่างทอมมี่คอนเวย์นะครับโอ้โหจริงๆเล่นดีนะแต่คือองค์ประกอบของทีมมันไม่ได้ช่วยแกเลยครับสมควรย้ายไปเล่นกับทีมที่ใหญ่มากกว่านี้ รวมถึง playmaker ทีมชาติไอร์แลนด์ครับที่เพิ่งย้ายจากดาร์บี้เคาน์ตี้มาฤดูกาลนี้สดๆเลยอย่างเจสันไนท์ก็เล่นดีครับแต่มันก็ดีแค่นี้ส่วนที่เหลือนี่ผมขอไม่ให้เครดิตเลยแล้วกันเพราะมันไม่ค่อยไหวอะฮะเอาตรงๆนะไอตัวเก่าๆอย่างพวกแอนดี้คิงนะอายุ 35-36 พวกเนี้ยก็ไม่ได้ประคองรุ่นน้องครับออกแนวเป็นภาระมากกว่านะฮะคือผมมองว่าวันนี้บริสตอลซิตี้ต่อให้เล่นในบ้านก็ยังเป็นรองเลสเตอร์ซิตี้อยู่เยอะครับผม เขาเรียกว่าความ balance ของทีมเนี่ยมันไม่ได้กลมกล่อมเลยแม้แต่น้อยนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านของบริสตอลซิตี้ครับผมตั้งแต่เข้าสู่ปี 2024 เป็นต้นมาครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับจาก 7 เกมเหย้าในบ้านครับโอ้โหไม่ได้มีความโดดเด่นแม้แต่น้อยกับการเล่นในบ้านตัวเองนะครับเลสเตอร์ซิตี้ดูแล้วเนี่ยยังมีเกรดที่เหนือกว่าเยอะเลยนะฮะถึงแม้ว่าช่วงหลังผลงานของจิ้งจอกสยามเนี่ยจะตกลงไปเยอะแถมอาจจะมีเรื่อง ที่ทำให้เสียสมาธิด้วยนะครับผมในเรื่องของ Financial Fair Play ที่อาจจะโดนตัดแต้มแต่อย่างไรก็ตามแต่ผมว่าการบุกมาเยือนบริสตอลซิตี้ในวันนี้พวกเขาจะสามารถเก็บ3คะแนนได้นะเกมอะไรที่มันยากๆแบบนี้ผมว่าเลสเตอร์ทำได้อยู่เสมอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเวลาเลสเตอร์ต้องเจอทีมที่อยู่ครึ่งล่างของตารางครับผมสถิติโคตรดีเลยเป็นนั่งไล่ย้อนหลังดูครับ19นัดหลังสุดนะฮะที่เจอกับทีมที่อยู่ครึ่งล่างตารางครับชนะ17เสมอ1แพ้1ครับไอสถิติพวกนี้มันโกหกกันไม่ได้นะฮะตัวเลขพวกนี้เนี่ยผมไปเอามาจากเว็บของฝรั่งนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเจมี่วาร์ดี้เนี่ยน่าจะได้ลงสนามด้วยซ้ำนะฮะวันนี้เลสเตอร์ซิตี้จะสามารถเอาชนะบริสตอลซิตี้ได้อย่างแน่นอนซึ่งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วกับราคาอัตราต่อรองนะฮะสำหรับทีมเยือนที่บุกมาต่อครึ่งควบลูกนะครับวันนี้อยู่ต่อเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนไปได้เลยฮะคู่ถัดมายังอยู่ในรายการเดิมนะครับแต่เวลา 4 ทุ่มตรงนะฮะคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับทั้ง2ทีมครับผมอยู่อันดับติดกันเลยฮะเจ้าถิ่นคาร์ดิฟอยู่ที่11นะครับผม38นัด53คะแนนครับยิง43เสีย51ประตูได้เสียติดลบ8ส่วนซันเดอร์แลนด์12นะครับผม38นัด48คะแนนครับยิง48เสีย45ประตูได้เสียบวก3เอ้ยไอทีมที่มันอยู่อันดับล่างเนี่ยประตูได้เสียมันเสือกบวกนะอันนี้ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ก่อนอื่นไปดูผลงานของซันเดอร์แลนด์ก่อนเลยครับผม ซันเดอร์แลนด์ครับช่วงนี้ต้องเรียกได้ว่าเลสเตอร์ว่าเน่าแล้วซันเดอร์แลนด์เน่ากว่าเยอะนะฮะ7นัดหลังสุดในทุกรายการของพวกเขาครับผมแพ้6เสมอ1ฮะโดย1แต้มจากการเสมอเพิ่งจะมาแมตช์ล่าสุดครับที่เปิดบ้านเสมอ QPR 0-0 ครับนอกนั้นนะฮะ6แมตช์ก่อนหน้านั้นพวกเขาแพ้รวดมาโดยตลอดเลยครับผมโอ้โหอันดับมาเลยรูดมหาราชมาขนาดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกมเยือนของซันเดอร์แลนด์นะฮะณขณะนี้นะพวกเขาไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกันแล้วนะครับผมแพ้5เสมอ2คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นทีมที่มีเกมเยือนแย่มากๆครับแต่เกมเหย้าเนี่ยเสือกดีแบบดีมากๆเลยนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำไมซันเดอร์แลนด์เนี่ยประตูได้เสียมันยังบวกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง คราวนี้มาดูผลงานของคาร์ดิฟกันบ้างนะฮะผม เท่าถิ่นคาร์ดิฟนะครับ5นัดหลังสุดครับ ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะฮะเพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดครับผมบุกไปแพ้สวอนซีมา 0-2 นะครับแต่ถ้าพูดถึงเกมเหย้าของคาร์ดิฟนี่ถือว่าเชื่อถือไว้ใจได้เลยนะชนะมา 3 เกมรวดครับชนะสโต๊ก 2-1 ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 1-0 ชนะอิปสวิช 2-1 นะครับถ้านับผลงานในบ้านของคาร์ดิฟซิตี้อย่างเดียวเนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นทีมระดับกลางตารางเลยนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะแถมเจอกันช่วงต้นฤดูกาลก็เป็นคาร์ดิฟบุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ก่อนด้วยนะฮะ1-0 นะครับผม คาร์ดิฟดูดีกว่านิดๆนะในฤดูกาลนี้นะครับผมแล้ววันนี้สภาพทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคด้วยนะครับพวกเขาไม่มีตัวเดียวครับที่เจ็บแน่ๆคือมาร์คแม็กกินเนสนะครับกองหลังไอร์แลนด์ซึ่งก็เจ็บมาได้ร่วม2เดือนแล้วผมว่าไม่มีผลอะไรแล้วล่ะแถมยังมีโอกาสที่ได้กองหน้าอย่างคีออนเอเตเต้นะครับผมกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยเจ้าตัวนี้เป็นกองหน้าดาวรุ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่รุ่งแล้วล่ะ22 ปีละเป็นนักเตะในอะคาเดมี่นะครับผมของท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะผมคาร์ดิฟไปซื้อมา 600,000 ยูโรเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับวันนี้มีโอกาสกลับมาลงสนามได้แล้วกันนะฮะรวมถึงผู้รักษาประตูนะครับผมอย่างทางด้านของแจ็คอันวิกอีกด้วยนะฮะจริงๆเป็นโกตัวจริงนะครับแล้วเจ็บไปประมาณเดือนกว่าๆวันนี้ก็เตรียมพร้อมกลับมาลงสนามนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะหายเจ็บทันหรือเปล่าภาพรวมก็ถือว่าคาร์ดิฟนี่ดูดีเลยนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆครับในแผงเกมรุกอย่างจอร์จโบเลอร์นะฮะรวมไปถึงหน้าของยากูเมเต้นะครับผมนี่เพิ่งไปสอยมาฟรีจากเรดดิ้งนะครับผมนะฮะก็ของฟรีก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ก็พอชดเชยกันได้นะฮะก็วันนี้พร้อมลงสนามครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผมก็คือทางด้านของคาแรงแกรนนะฮะยืมมาจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมว่าวันนี้ก็น่าจะได้ลงสนามเหมือนกันนะฮะจริงๆก็เป็นทีมหนึ่งที่ยิงประตูได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับคาร์ดิฟเนี่ยแต่จุดเด่นคือเรื่องของนักเตะอายุน้อยๆที่เป็นดาวรุ่งครับที่ขึ้นมาดูดีหลายตัวนะครับผมทั้ง เจ้าอะไรอ่ะไอ้รูบินโควิลกองกลางเวลนะฮะวัย21 ปีนี่ก็เด็กในอะคาเดมี่นี่ก็ขึ้นมาก็ดูดีเหมือนกันนะครับผมรวมถึงอารอนแรมซี่อันนี้ไม่เด็กละตัวเก่านะฮะผมอ่ะตอนนี้นะอารอนแรมซี่ถ้าใครถามหาอยู่อดีตนักเตะอาร์เซนอลนะครับมาอยู่กับคาร์ดิฟนะฮะซึ่งจะว่าไปเนี่ยจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลอาชีพอารอนแรมซี่ก็มาจากคาร์ดิฟนะครับผมเมื่อนู่นอ่ะปี 2008 อาร์เซนอลเนี่ยซื้อมาจากคาร์ดิฟเนี่ยแหละ 6.4 ล้านยูโรนะฮะก็เหมือนได้กลับมาเล่นบ้านเกิดนะครับว่าถึงเจ้าถิ่นไปเยอะละมาดูฝั่งทีมเยือนบ้างครับผมทางซันเดอร์แลนด์นี่ตัวเจ็บเพียบเลยนะฮะแต่ไอตัวที่เจ็บแล้วกระทบหนักที่สุดเนี่ยผมว่าหนีไม่พ้นแจ็คคลาร์กครับ กองหน้าดาวเด่นของทีมนะในวัย 23 ปีครับผมซึ่งตัวนี้นี่ก็เป็นตัวที่ทางซันเดอร์แลนด์เองยืมมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมเอาเป็นว่าฤดูกาลนี้ลงไปแค่ 33 นัดแกซันโวไป 15 ลูกกับอีก 4 แอสซิสต์นะฮะถือว่าเล่นโคตรดีเลยแล้วก็เล่นดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วด้วยนะครับผมแต่ที่แน่ๆครับเจ็บครับวันนี้ลงไม่ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักเตะเกมรุกที่สำคัญเจ็บอีกก็คือแพทริกโรเบิร์ตนะครับผมกองหน้า อังกฤษนะฮะผมไม่เคยติดทีมชาติหรอกแต่เล่นดีเหมือนกันตัวนี้ก็เจ็บเหมือนกันฮะลงสนามไม่ได้หลักๆตัวรุกของทางฝั่งซันเดอร์แลนด์หายไปเยอะเลยทีเดียวครับ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมช่วงหลังๆนี่ยิงประตูคู่แข่งแทบไม่ได้นะฮะบุกมาเยือนคาร์ดิฟครับผมที่ช่วงหลังฟอร์มในบ้านดีชนะมา3เกมรวดผมว่าลำบากมากครับผมคือด้วยฟอร์มมันสวนทางกันหมดครับคาร์ดิฟเล่นในบ้านดีซันเดอร์แลนด์เล่นเกมเยือนห่วยแล้วก็ในขณะเดียวกันแผงเกมรุกของซันเดอร์แลนด์ที่เป็นตัวหลักเองก็เจ็บเรียงกันเป็นตับเลยครับขณะที่คาร์ดิฟเองผู้เล่นค่อนข้าง จะไปทางสมบูรณ์นะฮะคือมันลงล็อกทุกอย่างเลยคุณมันเหมือนจิ๊กซอว์นี่มันประกอบกันเป๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมด้วยเหตุผลดังกล่าวทั้งหมดที่ว่ามาไม่คิดมากครับคู่นี้ลงทุนคาร์ดิฟเลยครับราคาเปิดมาเสมอเจ้าบ้านโอ้โหโคตรชิวยังไงก็ไม่แพ้ครับผมเต็มที่แค่เสมอฮะคู่นี้เชียร์ยังไงก็ไม่เสียตังค์แน่นอนนะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของคลิปนี้เลยนะฮะอยู่ต่อคาร์ดิฟเจ้าบ้านราคาเสมอนะครับ อ่ะอีกคู่หนึ่งครับเตะเวลาเดียวกันเลยครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรห์นะครับผมเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันนี่อยู่ในพื้นที่ที่มีลุ้นจะไปเพลย์ออฟนะครับผมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ Premier League อยู่นะพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับ4นะครับ36นัด73คะแนนครับยิง73เสีย47ประตูได้เสียบวกอยู่26ลูกนะฮะแล้วก็แข่งน้อยกว่าหลายๆทีมนะฮะในลีกเดียวกันด้วยนะครับเพิ่งแข่งไป36เกมเท่านั้นเองนะฮะก็ดูแล้วคงอยู่ในพื้นที่นี่แหละไม่น่าจะได้ไปได้ไกลกว่านี้นะครับถ้าดูจากแมตช์การแข่งขันที่เหลือนะครับผมยากนิดนึงส่วนมิดเดิลสเบอร์ครับผมฤดูกาลนี้มาไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีลุ้นแล้วครับผมอยู่ที่10นะครับ38นัด54คะแนนครับยิง53เสีย52ประตูได้เสียบวก1ลูกครับก็เสียประตูเยอะไปซะหน่อยฤดูกาลนี้แต่ต้องบอกก่อนว่ามิดเดิลสเบอร์นี่ช่วงหลังไม่ธรรมดานะครับพวกเขาไร้พ่ายมา4เกมติดแล้วนะฮะจากการชนะ3แล้วก็เสมอ1ครับที่สำคัญ4เกมที่ว่ามานี่เสียประตูแค่ลูกเดียวครับ3นัดล่าสุดนี่เก็บคลีนชีทได้เกลี้ยงเลยนะฮะบุกชนะ QPR 2-0 บุกชนะเบอร์มิงแฮม 1-0 กลับมาเปิดบ้านเสมอแบล็กเบิร์นเกมล่าสุด 0-0 ครับโอ้ฟอร์มดีไม่ธรรมดาครับเซาท์แฮมป์ตันบอกเลยว่าเหนื่อยนะ ถึงแม้ว่า2เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะคืนฟอร์มกลับมาชนะคู่แข่งได้แล้วก็ตามนะครับผมแต่3แมตช์ก่อนหน้านั้นถ้าคุณดูนะแพ้รวดมา3เกมติดในทุกรายการครับถึงแม้ว่า2เกมล่าสุดจะฟื้นขึ้นมาแต่มันก็เสียประตูเยอะนะ บุกไปชนะเบอร์มิงแฮม 4-3 เงี้ย เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ 4-2 อย่างเงี้ยนะฮะเกมรับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างจะมีปัญหานะครับแล้วเกมแรกที่เจอกันที่บ้านมิดเดิลสเบอร์นี่เป็นโบโรตบไปก่อนด้วย 2-1 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพูดเลยต่อให้เซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านก็ตามนะฮะยังถือว่าเหนื่อยครับเราจะว่าไปมิดเดิลสเบอร์เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีนะฮะเป็นอันดับต้นๆของลีกด้วยนะฮะก็คือเป็นอันดับที่6ของลีกนั่นเอง อันนี้พูดถึงผลงานเกมเยือนอย่างเดียวนะ วันนี้อันตรายครับสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นเซาท์แธมป์ตันนะฮะตัวเจ็บเยอะด้วยครับ วันนี้คายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับผมแบ็คของทีมนะฮะเจ็บครับไลอันเฟรเซอร์กองกลางสกอตแลนด์อีกหนึ่งตัวก็เจ็บครับผมรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือรอสจวตฮะฤดูกาลนี้ซื้อมาแพงด้วยนะซื้อจากซันเดอร์แลนด์มา 9.3 ล้านยูโรนะครับผมแทบไม่ได้ใช้ฮะลงไปแมตช์2แมตช์เองมั้งเนี่ยเจ็บง่ายเหลือเกินนะครับผมแล้วชื่อรอสจวตนี่ผมนึกถึงนักร้องเพลงร็อกรุ่นเก่าอีกแล้ว <laughs> ถ้าใครอายุ 40 บวกเนี่ยทันแน่นอนคนเนี้ยนะฮะชื่อนามสกุลเดียวกันเลยไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกนะแต่เอาไว้ว่าไอ้หมอนี่มันเจ็บแล้วกันนะครับผมสภาพทีมเซาท์แธมป์ตันก็ประมาณนี้นะฮะแต่จริงๆโดยรวมนะผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะไอ้ตัวที่มันลงสนามได้ที่เหลือโดยเฉพาะในแผงเกมรุกครับเชอดัมอาร์มสตรองนะฮะสจวตอาร์มสตรอง ใครกันเดวิดบรูคโอ้ตัวนี้เล่นโคตรดีเลยนะฮะกองหน้าทีมชาติเวลครับผมเอาเป็นว่าเกมรุกของทางฝั่งเซาท์แธมป์ตันนี่ยังถือว่าเป็นจุดเด่นฮะแล้วก็ลงสนามกันได้ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับผมถึงว่าล่ะนะโดนยิงประตูเยอะแต่ว่าทำไมยังชนะเขาได้นะฮะเพราะเกมรุกมันดีนี่เองส่วนมิดเดิลสเบอร์ครับผมจริงๆตัวเจ็บมันก็เป็นตัวเจ็บเดิมๆแทบจะทั้งสิ้นนะฮะไม่ได้มีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่ครับที่ดูแล้วน่าจะกระทบสุดก็คงมีเป็นแค่ทางด้านของเฮดเดนแฮกนี่ครับผมกองกลางตัวรุ่งวัย 21 ปีนะฮะตัวนี้เล่นทีมชาติอังกฤษชุด U19 ด้วย ที่อาจจะแบบว่ากระทบกับทีมสักหน่อยเพราะว่าเจ้าตัวเองจริงๆเป็นตัวหลักของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสลงสนามได้เยอะเหมือนกันนะ20 กว่านัดแต่ว่าก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมพร้อมลงสนามกันได้หมดครับสำหรับทางฝั่งทีมเยือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกองหน้าฟินแลนด์อย่างมาคัสฟอสนะฮะโอ้ช่วงนี้นี่ฟอร์มฮอตเหลือเกินครับน่าจับตามองรวมไปถึงไรลี่แม็กกี้นะครับผมก็เป็น playmaker ทีมชาติออสเตรเลียด้วยนะฮะที่เล่นได้ดีเช่นกันซึ่งสำหรับคู่นี้นะไม่ว่าคุณจะชอบทีมไหนนะฮะผมจะเซาท์แธมป์ตันหรือมิดเดิลสเบอร์ก็ตามแต่ขอให้คุณเนี่ยซัดไปก่อน1บินคือสกอร์สูงครับคือผมบอกเลยว่ายังไงเซาท์แฮมป์ตันเจ้าถิ่นต้องเสียประตูแน่นอนแต่ว่าผลประกอบการผลสกอร์ออกมายังไงอันนี้คาดการณ์อาจจะลำบากนิดนึงต้องค่อยๆวิเคราะห์กันไปนะแต่สกอร์สูงมาแน่ๆนะจิ้มไปก่อนเลยโดยสถานการณ์ณขณะนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าพวกเขาเนี่ยก็น่าจะอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับผมซึ่งถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปเลื่อนชั้นอัตโนมัติไหมมันก็มีนะแต่มันยากนิดนึงครับ gap มันห่างเป็น 8-9 แต้มแล้วนะฮะส่วนโบโรนี่แค่อยู่รอดปลอดภัยได้ก็ไม่มีอะไรครับผมฤดูกาลหน้าคงต้องอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพต่อไปนะฮะซึ่งคู่นี้ถ้าว่าได้อันดับจริงเซาท์แฮมป์ตันก็ดีกว่าเยอะนะครับผมแต่ถ้าดูฟอร์มช่วงหลังๆโอ้โหโบโรมาดีมากๆนะฮะ2เกมเยือนล่าสุดนี่บุกชนะคู่แข่งได้ทั้งหมดอีกด้วยนะครับเซาท์แฮมป์ตันตัวผู้เล่นดูดีจริงครับผมในแผงเกมรุกแต่เกมรับยังมีปัญหา แล้วโบโรเองเนี่ยผมไปดูมาเนี่ยเกมรับโคตรดีนะครับผมแล้วก็อาศัยจังหวะรอสวนกลับได้ดีมากๆผมว่าวันนี้น่าจะสร้างปัญหาให้กับทางฝั่งเกมรับของเซาท์แธมป์ตันได้มากโขอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถึงที่สุดเนี่ยด้วยความที่เซาท์แธมป์ตันอย่างที่บอกไปว่าเกมรุกพวกเขาก็ดีนะ ก็น่าจะทำประตูใส่ทางฝั่งทีมเยือนได้เหมือนกันครับโอ้ทำใจลำบากจริงๆคู่นี้ไปส่องดูอัตราต่อรองซะหน่อยครับแหมเซาท์แธมป์ตันต่อแพงเหลือเกินครับ1ลูกผมว่ามันแพงเกินไปครับกับการเจอทีมที่ฟอร์มดีอย่างมิดเดิลสเบอร์เอาเป็นว่าคู่นี้นะถ้าโบโรจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดละกันและยิงประตูใส่เซาท์แธมป์ตันได้ด้วยลุ้นมุมเสมอได้อยู่นะครับคู่นี้ผมย้ำอีกทีนะครับเน้นไปที่สกอร์สูงเป็นหลักก่อนเลยนะฮะแล้วก็อยู่รองมิดเดิลสเบอร์ราคา1ลูกละกันโอกาสเชียร์ฟรีมีสูงไม่ใช่น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นขอหนักไปทางสกอร์สูงเป็นพิเศษนะครับ โอเคคราวนี้มาดูรอบดึกกันบ้างดีกว่านะครับตี 3ตรงครับฟุตบอลลีกเอิงนะฮะลิวเปิดบ้านเจอลองครับผมชอบจริงไอชื่อทีมเรียกง่ายๆแบบเนี้ยมาทั้ง2ทีมนี่ถือว่าอยู่แนวหน้าของลีกด้วยกันทั้งคู่นะช่วงนี้ครับอยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับทางฝั่งลิวอยู่อันดับ4นะครับผม26นัด43คะแนนครับยิง37เสีย23ประตูได้เสียบวก14นะฮะก็เป็นพื้นที่ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะผมในรอบ qualify นะครับก็เป็นรอบคัดเลือกนั่นแหละส่วนฝั่งของลองอยู่ที่6ครับผม26นัด42คะแนนครับยิง35เสีย27ประตูได้เสียบวก8นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ qualify นะฮะแต่แต้มห่างแค่แต้มเดียวเองนะคือถ้าดูดีๆครับผมตั้งแต่ทีมอันดับที่6ไล่ไปถึงทีมอันดับที่2นะฮะแต้มไม่หนีกันเลยครับมีแป๊แชร์เนี่ยโดดไปอยู่ทีมเดียวนะฮะ59แต้มนะครับนอกนั้นนี่แบบพร้อมจะสลับกันได้แบบว่ากัน week ต่อ week นะฮะยกตัวอย่างอย่างวันนี้ถ้าเกิดลองชนะลิวได้นี่ก็แซงขึ้นไปเป็น top four เหมือนกันนะครับเพียงแต่ผลงานช่วงหลังดูแล้วอาจจะเหนื่อยซะหน่อยนะลองนี่ผลงานไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับเอาเป็นว่าผลงานพวกเขา7นัดหลังสุดชนะแค่2ครับเสมอ2และแพ้ไปถึง3เกมเลยทีเดียวเกมล่าสุดเล่นในบ้านนี่ก็แพ้นิส1-3นะครับผมแต่เกมเยือนภาพรวมถือว่าดีนะไม่ได้ขี้เหร่ช่วงหลังใช้ได้อยู่นะครับส่วนลิวครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมจอมเสมอครับเสมอมา3นัดรวดแล้วนะครับให้กับแรนสตวมการ์ดในฟุตบอลยุโรปนะฮะแล้วก็แบรสทีมรองจ่าฝูงนะครับแต่ถ้ามาภาพรวมพวกเขาไร้พ่ายมา5เกมแล้วนะอันนี้มองในแง่ดีครับชนะ2เสมอ3เกมในบ้านณขณะนี้นี่โอ้ไร้พ่ายติดต่อกันมาแล้วกี่เกมวะเนี่ยผมนับเลย หลายเกมมากครับ13เกมติดต่อกันแล้วนะครับในบ้านนะฮะพวกเขาเนี่ยชนะ9แล้วก็เสมอ4เกมนะครับโอ้ผลงานยอดเยี่ยมนะเกมในบ้านนี่ถือว่าเชื่อขนมกินได้นะครับ แล้วเจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่บ้านลองนี่ก็บุกไปยันเสมอมาได้ด้วยนะ1-1นะครับถือว่าไม่ธรรมดาครับลิวก็เหนียวแน่นอยู่แต่ตัวเจ็บวันนี้มันมีตัวเจ็บเพิ่มต้องแจ้งไปก่อนนะครับอังเคลโกเมสครับผมกองกลางอังกฤษวัย23ปีครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ ลีลเนี่ยไปดึงมาจากแมนยูเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับตอนเป็นนักเตะเยาวชนครับแล้วก็ปล่อยยืมบ้างอะไรบ้างตอนนี้กลับมาเป็นตัวหลักของทีมนะครับฤดูกาลนี้ก็เล่นดีด้วยนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับเจ็บครับโอ้โหน่าเสียดายนะจริงๆตัวนี้ถือว่าอนาคตไกลเลยเดี๋ยวต้องดูนะฮะว่ายาวแค่ไหนครับขณะที่ผู้เล่นที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหลายๆตัวก็ยังคงเจ็บอยู่นะฮะรวมถึงซามูเอล อุมติตี้ด้วยอดีตนักเตะบาร์เซโลนานะครับก็ดูแล้วน่าจะปิดเทอมยาวเช่นกันแต่ยังดีที่กองหน้าตัวหลักครับกองหน้าทีมชาติแคนาดาอย่างโจนาธานเดวิดวันนี้พร้อมลงสนามนะฮะไม่มีปัญหารวมถึงฮาคอนฮาราซันนะครับผมดาวรุ่งทีมชาติไอซ์แลนด์วัย 20 ปีอันนี้นักเตะตัวใหม่เพิ่งย้ายมาจาก FC โกเปนเฮเกนเลยค่าตัว 15 ล้านยูโรวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับซึ่งไอ้2ตัวนี้ถ้าลงกันได้เมื่อไหร่นะส่วนใหญ่กองหลังฝั่งตรงข้ามนี่บรรลัยเกิดเลยนะขณะที่ทีมเยือนลองครับก็มีตัวเจ็บเพิ่มมา1ตัวเหมือนกันครับกองหลังนะฮะตัวเก่าอย่างโจนาธานกราดิตนะครับวันนี้ยืนยันแล้วว่าจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บขณะที่ตัวเจ็บเดิมครับอย่างจิมมี่คาร์บอตแล้วก็เดเวียมาชาโน่นะฮะก็มาชาโดนะฮะก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับแต่ภาพรวมลองถือว่าโอเคนะครับก็มีปัญหาแค่เกมรับนั่นแหละแต่เกมรุกเนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงสนามกันได้แบบครบครันนะครับทั้งไอวาฮีอันนี้อ่านให้ถูกโทนนะวาฮีนะลงโทนต่ำนะฮะกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสวัย 21 ปีฮะโอ้ตัวนี้นี่อนาคตไกลหลายคนเริ่มจับตามองละนะรวมไปถึงผู้เล่นหมายเลข 7 ของทีมครับฟอเรนซ์โซโตชานะฮะอันนี้ตัวเก่าวัย 33 ปีก็มีฤดูกาลที่ดีนะครับผมในปีนี้นะฮะเล่นอยู่กับลองมา 4-5 ฤดูกาลครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันครับเนลเอยูนุซี่ครับผมกองกลางทีมชาติโมร็อกโกวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันจริงๆตัวรองถือว่าดีใช้ได้เลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆภาพรวมถือว่าค่อนข้างสูสีเลยนะครับเพราะว่าลองเนี่ยเกมเยือนช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากขึ้นครับแต่เพียงแต่ว่าลิวเนี่ยแหมมันก็เป็นทีมหนึ่งครับที่เกมในบ้านนะดุดันซะเหลือเกินนะอย่างที่ผมบอกไปครับ13เกมในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเกมยากซะหน่อยสำหรับลองในวันนี้นะฮะอีกทั้งเรื่องของ head to head ครับลิวรู้ดีกว่าชัดเจนนะครับ12 เกมหลังสุดที่เจอกันของทั้งคู่ครับลิวชนะ 9 ครับเสมอ 2 เกมแล้วก็ลองชนะได้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นฮะอันนี้ผมนับแค่เฉพาะผลงานที่เล่นในบ้านของลิวนะคือเอาง่ายๆลิวเปิดบ้านเจอลองเมื่อไหร่ส่วนใหญ่ลองไม่รอดว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็มองคล้ายๆกับสถิติที่ผ่านมานะดูแล้วเนี่ยลิวเล่นในบ้านยังเชื่อใจได้มากกว่าเยอะนะครับผมลองเนี่ยยังคงมีปัญหาในเรื่องของเกมรับอยู่นะฮะโดยเฉพาะการเล่นเกมเยือนส่วนใหญ่เสียประตูค่อนข้างจะบ่อยนะครับช่วงหลังๆนะฮะยังมองว่าวันนี้ลิวดูดีกว่าครับเล่นในบ้านอัตราต่อรองเปิดมาต่อปอปอครับเต็มที่ก็แค่เสมอเสียครึ่งครับก็ลุ้นกินเต็มไปแล้วกันนะลุ้นเสียครึ่งกินเต็มผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วล่ะคู่นี้อยู่ต่อลิวเจ้าบ้านแล้วกันผมว่าน่าจะเฉือนได้อยู่นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเตะตี 3เหมือนกันไปที่สเปนครับไปดูหมูกัดกันนะครับผม วันนี้กาดิสเปิดบ้านเจอกับกรานาดานะครับทีมอันดับ18เจ้าถิ่นครับเปิดบ้านเจอทีมเยือนทีมอันดับ19นะฮะ กาดิสเจ้าถิ่นครับ29 นัด 22 คะแนนครับยิง 20 เสีย 40 ประตูได้เสียติดลบ 20 นะครับส่วนกรานาดาทีมเยือนครับ28นัดมี 14 คะแนนฮะยิง 30 เสีย 58 ประตูได้เสียติดลบ 28 ลูกเอาตรงๆเลยนะคือผมว่ากาดิสเนี่ยว่ารอดยากแล้วนะเพราะว่ามีคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยถึง 5 แต้มนะครับกานาดานี่หนักกว่านะฮะกานาดานี่กับกานาดาอเมริกาไอ้2ทีมล่างสุดอะผมว่าไม่รอดไปแน่นอนนะฮะไอ้กาดิสนี่ยังแบบว่าเขาเรียกว่าจมูกพ้นน้ำมานิดนึงแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับซึ่งเอกลักษณ์ของความห่วยทั้ง2ทีมมันแตกต่างกันนะกาดิสนี่อาจจะเสียประตูไม่เยอะครับแต่ยิงประตูได้โคตรน้อยเลยน้อยที่สุดในลีกขณะที่กานาดานี่เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกครับ เหมาะสมกันจริงๆฮะผีเน่ากับโลงผุวันนี้ครับผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังเนี่ยก็กาดิสดูดีกว่าเล็กน้อยครับชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับผมก็มีเสมอเยอะหน่อยนะเอาเป็นว่า5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวว่าอย่างนั้นเหมือนจะดูดีครับแต่ถ้ามองย้อนกลับไปแบบไกลๆเลยนะครับผมผลงานของกาดิสนะครับผม20 นัดหลังสุดครับพวกเขาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวคือการเปิดบ้านชนะแอตมาดริด 2-0 ผมละโคตรงงเลยแกทำได้ไงวะเนี่ยเจอทีมอื่นชนะไม่ได้นะฮะเจอทีมตาหมีชนะเฉยครับส่วนกานาดาครับ3นัดหลังสุดแพ้รวดมาโดยตลอดครับและนับณขณะนี้เนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครติดต่อกันมา9เกมรวดแล้วนะครับจากการเสมอ3แล้วก็แพ้ไป6เกมนะครับแต่เดี๋ยวก่อนรู้ไหมฮะว่ากานาดาเนี่ยชนะคู่แข่งครั้งล่าสุดคือทีมอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับเปิดบ้านเอาชนะกาดิส 2-0 ครับผมเมื่อช่วงต้นปีฮะโอ้โหจี๊ดไหมล่ะกลับมาเจออีกรอบวันนี้กาดิสได้แก้มือแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าจะแก้แค้นได้หรือเปล่านะครับผมสภาพวันนี้ครับ2ตัวเจ็บอย่างลุยส์เฮอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเฟเดซานอเมเตริโอฮะยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันเจ็บมาตั้งนานแล้วล่ะไม่ค่อยมีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่หรอกแล้วมีข่าวดีครับผมแม็กซิมิเลโนโกเมสครับกองหน้าอุรุกวัยรายนี้มีโอกาสจะกลับมาลงสนามได้ครั้งนะครับรวมถึงโรเจอร์มาร์ตี้กองหน้าจอมเก่าวัย33 ปีด้วยนะฮะซึ่งถ้ากลับมาได้จริงก็ดีนะถือว่าเสริมคมให้กาดิสเพิ่มขึ้นได้ครับผมไม่งั้นนี่ควรมี่ครับกองหน้าที่ยืมจากเบติสมาล่าสุดเนี่ยเหนื่อยนะฮะเดอะแบกของทีมเลยส่วนตำแหน่งอื่นๆครับตัวหลักๆก็พร้อมลงสนามได้หมดครับแบ็กอย่างอิซากคาเซเลนนะฮะรวมไปถึงปีกซ้ายอย่างรูเบนโซบริโนนะฮะวันนี้ก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับตัวหลักๆอยู่ครบนะกาดิสนะขณะที่กรานาดาทีมเยือนนะครับผมวันนี้สภาพทีมถือว่าสมบูรณ์มากครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับอาจจะต้องลุ้นนิดนึงสำหรับกองหน้าอาเวเนียอย่างอูซูนี่นะฮะซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมนะครับว่าจะหายจากการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่กล้ามเนื้อนะครับผมก็ต้องรอรุ้นเช็คฟิตกันนะครับตำแหน่งอื่นผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามกันแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นลูคัสบอยครับฟาคุนโดเปเลสตรีนะฮะรวมไปถึงกองกลางอย่างเจอราร์ดกัมเบลอะไรพวกนี้นะฮะลงสนามได้หมดเลยครับจริงๆกานาดาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นอะไรเลยครับฟอร์มตกฟอร์มแย่แบบนี้นี่คือ มาจากปัญหาเรื่องของฝีมือล้วนๆนะฮะผมมองว่าอย่างนั้นเลยแต่ว่าโค้ชของพวกเขาเองเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับทางด้านของอเล็กซานเดอร์เมดิน่าเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ถอดใจนะครับเพราะว่าตามหลักทฤษฎีเนี่ยก็ยังมีโอกาสอยู่นะที่จะอยู่รอดต่อไปได้แต่ผมมองว่าอาจจะเหนื่อยซะหน่อยครับคือเกมรับมันไม่ดีเอาซะเลยอ่ะกรานาดาเนี่ยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเวลาเล่นเกมเยือนเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหมักจะมีปัญหาเสมอนะครับกาดิสเองเนี่ยก็ผลงานไม่ดีก็จริงแต่โดยรวมยังดูไว้ใจได้มากกรานาดาเยอะโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยพวกเขายังมีผลงานที่แบบ คืออาจจะชนะน้อยครับแต่มันเสมอเยอะนะฮะมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าคลาสของพวกเขาในบ้านเนี่ยก็ยังถือว่าสู้กับทุกทีมในลีกได้นะดังนั้นเนี่ยผมว่าบทไปยาวๆนะครับผมกาดิสน่าจะเอาอยู่นะแต่รูปเกมมันสูสีชัวร์ๆแหละแต่ถึงที่สุดเนี่ยผมว่า3แต้มน่าจะอยู่กับทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับแถม ทางด้านของกาดิสเนี่ยเคยบุกไปแพ้กานาดามาก่อนด้วยเมื่อช่วงต้นปีผมว่าคงอยากเอาคืนเหมือนกันแหละครั้งนี้เป็นโอกาสแล้วล่ะผมว่ากาดิสน่าจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับและถึงที่สุดจะสามารถเอาชนะไปได้แบบเหนื่อยแบบคือจับว่าอย่างนี้ละกันนะครับ ผมฝากไว้คู่นี้แต่ไม่ต้องหนักมากนะเอาเบาๆนะขำๆจิ้มๆพอผมให้อยู่ต่อกาดิสเจ้าบ้านราคาปอปอนะครับลุ้นเสียครึ่งไม่ก็กินเต็มเอานะอันนี้เสี่ยงกันหน่อยละกันฝากไว้ประมาณนี้นะฮะ ครบถ้วนวันนี้นะครับสำหรับ5คู่6บินนะครับผมคู่แรกอยู่ต่อเลสเตอร์ทีมเยือนครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่2นี่อยู่คาร์ดิฟซิตี้เจ้าบ้านราคาเสมอนะครับคู่นี้ผมให้5ดาวนะสำหรับคลิปนี้คู่ที่3นะครับผมให้อยู่รองมิดเดิลสเบอร์ราคา1ลูกแบบเบาๆแต่เน้นไปที่สกอร์สูงเป็นหลักนะครับคู่ที่4ครับอยู่ต่อลิวเจ้าบ้านราคาปอปอแล้วก็คู่สุดท้ายอยู่ต่อกาดิสเจ้าบ้านราคาปอปอนะครับไอ้2คู่หลังนี่ลุ้นเสียครึ่งกับกินเต็มนะยังไงลองดูละกันฝากไว้ด้วย3คู่สำหรับการจัดกิจกรรมทายผลสกอร์ในคลิปนี้ครับคือ3คู่จากฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมแล้วก็คู่ชิงเงิน200คือคู่หัวค่ำนะครับเลสเตอร์บุกเยือนบริสตอลซิตี้ร่วมสนุกกันเยอะๆติดแฮชแท็กบูมมาเต็งให้เรียบร้อยแล้วมาลุ้นรับเงินหมื่นกันนะครับใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับผมก็ไลน์แอดบอล88นะครับทักไปสมัครได้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะฮะโอเคฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอใหม่ครับวันเสาร์บอลเพียบครับจัดไปครับสวัสดีครับ